หลุดแล้วหลุดแล้ว
อ้าวครบเลย นี่พี่น้อง
นี่
ถึกแล้วพี่น้อง
นี่ฮะเห็นแล้วเรา นี่มันคือสิ่งนี้
นี่พี่น้องไปแล้วเนาะถึกแล้ว สามตัวพี่น้อง พอได้แต้มเนาะ ตัวใหญ่เลยเบิ่งตัวเถิกเลยพี่น้องว้าคักคักพี่น้อง มานมื้อนี้เนาะได้การพี่น้องได้แต้มแล้ว นี่นี่ ได้ทั้งนกและได้ทั้งกระหอกพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญเลิงวิถีชีวิต มื้อนี้บุญเลิงก็สิพาพี่น้องมาติดนกกินน้ำพี่น้องเนาะ มื้อนี้เราก็มาสองคนพี่น้อง กับบ่าวทอง คนจอยเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่พี่น้องเนาะก็มาลุ้นนำกันพี่น้องว่ากำลังวางเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นบ่ บ่าวทองเป็นผู้วางพี่น้องเนาะ น้ำก็กว้างเติบพี่น้องนี่ เราสิใส่อ้อม เลยเนาะอ้อมให้ฮอบนี่แหละพี่น้อง
เบิร์นนกเลย
เอา บ่ฮู้ว่านกสิลงกินหรือบ่เนาะพี่น้อง เราสิใส่อยู่ ลุ่มนี่ก่อนแล้วเราก็สิใส่อยู่บนที่เราเสียบไม้นี่พี่น้องเนาะ
สองโมง
นี่พี่น้อง ก็ประมาณนี้เนาะบ่าวทองใส่พี่น้อง กำลังใส่ยังบ่ทันได้ฮอบซ้ำพี่น้องเอ้ย นี่เราก็สิใส่แม่นเบิดนี่เราก็สิใส่เบิดเนาะ ตะเวนก็สิตกดินแล้วพี่น้อง
นกนกก็เริ่มสิลงเลยได้
เอาพี่น้องเราก็สิใส่ดินเนาะนี่พี่น้อง
มันเดี๋ยวเขาโจ๊กเทียบไปเขาจื้อเลยเขาโจ๊กนี่แม่ตัดแม่ตัดไอ้ที่ไตตะมังนี่แม่ตัดเอาไตตะมังนี่ก็ต้องไตตะมัง
โอเค อันนี้ไงครับ
อันนี้ โจ๊กที่บ้านคน
เราสิใส่ดินพี่น้อง
บังดิ
ไม่ได้ความห่างละ ห่างได้
โอ้สนุกนี่แหละความห่างมัน
เราบ่เคยนะพี่น้อง
โอเค
ตัวนี้ตัวเนาะ
บ่แล้วไอ้
เราสิใส่บนไม้ที่เราปักกินนี่พี่น้อง
ตัวเทิงนี่เฮาย่านนกนกใหญ่เข้าผมมีพี่น้องเอ้ย นี่ตัวนี้เฮาย่านนกใหญ่เข้า นี่เพื่อนกน้อยถ้า ถ้านกใหญ่นี่มันชีวิตแค่ตัวนี้มันเหยียบซื่อๆน้องเลิงบ่เคยเราใส่บ่ถือที่เลย
อืม บ่เคยพี่น้องเนาะ
โอ้
นี่
โอ้โห
นี่นกพี่น้อง
โอ้นกนก
เริ่มจะเข้าแล้วพี่น้องเห็นบ่
นกเริ่มจะเข้าเลย
นี่แต่ว่านกน้อยพี่น้องนกใหญ่ยังบ่เห็นซ้ำป้าหลายเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้อังเมยนะติคลิปคลิปฮะ
ที่
ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเนาะไปพี่น้องเฮาสิท่าอยู่พุ่นเนาะเห็นบอลเบาทองไปก่อนนั่นพี่น้อง นี่ก่อนของเฮาพี่น้องอาสิไปท่าอยู่พุ่นเลยเนาะอยู่บนถ้ำนี่
บริบาลมันดักกับ
นี่
นอนที่เลยเขา
นี่พี่น้องเฮาก็ นี่พี่น้องเฮาก็ท่าโดนแล้วพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าบ่าวบ่าวทอง เราสิไปไสพี่น้องหรือว่าสิไปยิงนกหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้องได้ท่าอยู่นี่แหละพี่น้อง นกมันก็จะเริ่มลงกินน้ำแล้วพี่น้องเนาะ มันเริ่มสิลงแล้วพี่น้อง ได้ยินนกแซวๆอยู่พี่น้องแถวนี้เนาะ นี่ ทองก็เข้าเข้าไปพุ่นเนี่ย จักสิหายิงหยังพี่น้องเนาะ เราว่าให้คอยถ่ายอยู่นี่พี่น้อง โอ้พี่น้อง เขียดตาโอดก็จะเริ่มส่งเสียงแล้วพี่น้องอาสิจับเบิ่งพี่น้อง เอ้ย ต้องถึกแล้วพี่น้อง นี่ นี่เห็นไหม กูเจ็บนะ
เอายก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 เลยนี่ ตัวสองตัวเนี่ย
นี่
เอาเบิดเอาเบิดทั้งนั้น
อืม
เอาเลยนะ เอาอีกไหมนะ
นี่พี่น้องไปแล้วเนาะถึกแล้ว สามตัวพี่น้อง พอได้แต้มเนาะ พอได้เฮ็ดอาหารครับ ครับแรงพี่น้องสิป่นแจ่ว เอาพี่น้อง เอาสิ เบิ่งอีกเนาะ นกกำลังจะ นกกาสิลง กินน้ำอีกพี่น้อง ใส่เพิ่มอีก
ได้ซ้ำเต็มเลย ลองดูดู น้อย
แต่ว่านกน้อยเนาะพี่น้องนกใหญ่ยังบ่ทันได้เห็นชัด เอาพี่น้องเฮาสิไปท่าอยู่พุ่นอีกเนาะอยู่บนเอา เฮาสิไปท่าอยู่พุ่นอีกเนาะ เอาพี่น้องเฮาก็ได้สามตัวแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปตั้งกองบนนก กินน้ำพี่น้องเนาะให้ทุกคนได้ ได้เห็นพี่น้อง เนาะเฮาสิไปตั้งกองอยู่พุ่นพี่น้องไปนี่พี่น้องเฮาสิตั้งกองไว้อยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเนาะนี่ผลงานของเฮาในมื้อนี้พี่น้อง แต่ว่านี่ก็จะค่ำแล้วเนาะเฮาก็สิกลับบ้านพี่น้องนี่เฮาได้กินนกสี่โตวพี่น้องนี่นี่กระรอกนี่พี่น้องตัวหนึงเฮายิงกินนี่นะพี่น้องเนาะนี่ตัวทึกตัวใหญ่พี่น้องเฮาได้เนาะเอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้พี่น้อง ถ้าว่าท่านผู้ชมใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป เอาพี่น้อง.